สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นัท
ั บ สวัสดีครับน้องอ้อมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับเราสองคนนะครับ ผมนัทนะครับแล้วก็น้องอ้อมนะครับ
กับ อ้อมค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
จากเต็นท์ ถูกต้องครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ
ใช่แล้ว
มาวันนี้ก็จะมีรถ 2 รุ่นนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นรถไซส์เล็กนะครับ มี 5 ประตูกับ 4 ประตูนะ
สี่ประตู
วันนี้ขออนุญาตแยกรุ่นกันนิดนึงนะมา
ตัวนี้เป็น
วันนี้
Toyota Avanza นะคะตัวนี้เป็นปี
ครับผม
14 เนาะ S Touring นะคะตัวนี้อ่ะ
ใช่เป็นตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ S Touring S Touring ต่างยังไง S Touring คือมีสเกิร์ตนะครับ ภายใน นะครับผมแล้วก็มีจอ DVD อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในอีกทีหนึ่ง
เอาง่ายๆว่าเหมือนชุดแต่งอะเนาะแต่งมาแต่ว่าเป็นแนวรถครอบครัวนะคะเผื่อคนไหนชอบ
ใช่ ถ้าเรียก สเปคทั่วไป มันก็คืออารมณ์เหมือนกับ TRD นะครับ แต่อันนี้เขาจะเรียกว่า S Touring นะครับผมมานะครับ ปี 2014 ราคาเท่าไหร่น้องอ้อม
ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทค่ะตัวนี้
369,000 บาท ผ่อนคร่าวๆนะครับ อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาทของเงินเดือน 15,000 กู้คนเดียวผ่านนะครับ
ใช่
เรามาดูสเปคกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะ S Touring ส่วนใหญ่ก็จะเจอสีขาวสีดำนะครับผมสีอื่นไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ไฟหน้า H4 นะครับ
สีขาว ได้ค่ะตัวนี้
นะไฟหน้า H4 สปอตไลท์คู่หน้าที่พิเศษก็คือสเกิร์ตรอบคัน นะครับ
ไป
ดูข้างๆกันบ้างนะครับผมตัวนี้ออปชันก็จะเป็นธรรมดาหน่อยเขาก็จะเน้นที่สเกิร์ตแล้วก็ภายในนะครับ เพราะฉะนั้นออปชันภายนอก จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม
ดูไม่ค่อยมีอะไร
ไฟเลี้ยวยังไม่มีเนาะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเน้นก็คือเป็นแค่สเกิร์ตมา ด้านหลังก็เป็น 5 ประตูนะครับผมก็จะเปิดประตู นี่ สำหรับขนของขึ้นลงนะเบาะพับได้นะครับเบาะพับได้
พับ
ในกรณีที่อยากขนของ ชิ้นใหญ่ๆ
ก็เพิ่มพื้นที่
ใช่แล้วนะครับ มา นี่
ปึ๊บ
นี่แล้วก็พับลงนี้เก็บนะครับ ในกรณีที่สัมภาระก็คืออาจจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทางกระเป๋ากอล์ฟหรืออะไรต้องการพื้นที่ที่วางของที่เยอะกว่าเดิม มาเรามาดูภายในกันบ้าง ภายในก็จะมีจอนะครับ ซึ่งตัวปกติเนี่ยจะไม่มีเนาะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นจอขึ้นมานะครับ connect โทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะครับ DVD ได้นะ ด้านหลังข้างบนก็จะเป็นพัดลม
มีแอร์ มีพัด
นะครับ มีพัดลมเพิ่มขึ้นมานะครับ เป่าไปแถวหลังในกรณีที่ลมไม่แรง นะ ภายในดูดีนะครับ หุ้มหนังอย่างดีนะ
เป็นเบาะหนังอ่ะ
หุ้มหนังอย่างดี
ดูได้
จริงๆเบาะสเปคโรงงานเลยจริงๆตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นเบาะผ้า แต่เขาก็เอาไปทำมาเป็นหนังให้นะครับ เพื่อให้ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องไปทำเพิ่มเนาะแอบดูเครื่องนิดนึงเครื่อง 1,500 แต่ว่าเครื่องก็จะเป็นสไตล์ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็จะไม่ใช่เครื่องใหญ่อะไรมากมายนะ ก็จะเป็นเครื่อง1,500แต่ก็ไม่ถึงกับอืดมากมาย นะ ตัวนี้ก็ตัวถังสวยครับ body เดิมๆนะครับ
ตัวนี้เครื่อง
รถเดิมมากนะครับ แผงข้างหลังยังชัดเจนนะครับ สะอาดสะอ้านไม่เลอะไม่ลุ่ยแต่อย่างใด มาต่อไปมาดูรถที่เรากำลังจัดโปรช่วงนี้กันอยู่
อ่ะ
คันนี้ก็จะเป็น Ciaz 1.2 GL
1.2 GL นะคะ 1.2 GL
ปี 2018 ราคาโปรโมชั่นไปเลย 299,000 บาท
ราคา 299,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ครับ
4 5 6,000 นะ
6,000
ให้ตีให้เลย 6,000 6,000 เนาะ
ผ่อนเริ่มต้น 6,000 เงินเดือน 12,000 13,000 นะครับ
ออกได้สบาย
เพิ่งเริ่มทำงานเงินเดือน 15,000 นะครับ ผ่านโปรแล้วมาคุยกันซื้อคนเดียวได้นะ
ใช่
คันนี้นะครับถ้าเป็น
สเปคเลยคันนี้
1.2 GL นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แต่แล้วก็ไฟสูงนะครับ จะแยกโคมกัน แต่ว่าหลอดเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ คันนี้สีที่เห็นก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไม่ขาวมุกนะ คันนี้รถใหม่มากนะครับรถใหม่มาก
ใช่แล้ว
สวยมาก สะอาดนะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับ แต่ยางก็จะเป็น Bridgestone นะครับ เรื่องล้อเรื่องยางเนี่ยขนาดยาง ดอกยังเหลือเยอะเลย เพราะฉะนั้นเลขไมล์น้อยมากนะครับผมสีก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็ได้เป็นสีขาว นะ ก็ได้เป็นสีขาว
ลองดูก่อนได้เนาะตัวนี้
โอ้โทษทีครับ คันนี้เป็นขาวมุกด้วย คันนี้จะเป็นขาวมุกนะ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถทุกอย่างนะครับ รถเดิมมากขอบยางรถไม่ได้ใช้เลย รถไมล์น้อยมากน้องอ้อม ภายในสะอาดสะอ้านนะ สีดำน็อตเนิร์ดไม่ขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวานะมาเรามาดูภาย่ในการ
ใช
GL คันนี้นะครับเห็นกันไปเลย
ตัวนี้สีขาวภายในดำเนาะ
พวงมาลัยยังไม่มันเลยโลโก้ไม่ลอกนะครับผมทุกอย่างใหม่กินใหม่ยังอยู่เลย นะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยเนี่ยยันก็ยังอยู่เลย
โอ้โหยันยังอยู่
หลังคา ก็ใหม่ ถึงบอกว่า
สะอาดมากสะอาดมากจริงๆคันนี้
เซียสนะครับน้องอ้อมข้างหลังนั่งสบายไหมเซียสอ่ะพี่ถามจริง
กว้างพี่กว้างจริงๆ
นะ
คือแบบสบายอะตัวเนี้ย ก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่
ครับ ครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ